ขณะนี้เวลา 3 ทุ่มครึ่งนะ 3 ทุ่ม 40 ก็แล้วกัน <laughs> ตามเวลานาฬิกา ยังอยู่ที่วัดป่าสหธรรมิการาม ตำบลแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่กลางคืนเนี่ยเงียบมาก ไม่มีเสียง เหมือนกับอยู่ในถ้ำอ่ะ ได้ยินแต่เสียงจากหูของตัวเอง ห่างถนนประมาณ 1 กิโลเมตร แล้วก็ด้านหลังติดภูเขาเป็นเทือกเลยนะ หมู่บ้านเป็นสวนลำไย อยู่อีสาน อยู่ที่ศรีสะเกษ ไม่เคยปราศจากเสียงหรอก เพราะว่าคนอีสานมักม่วน เขามีงานตลอดเวลา ฉลองนั่นฉลองนี่ จัดงานนั่นงานนี่นั่นนะ มาเล่นดนตรีกันตั้งแต่กลางคืนยันเช้ารุ่งแทบจะทุกวัน เดี๋ยวก็บ้านใต้ เดี๋ยวก็บ้านเหนือ เดี๋ยวก็บ้านตะวันตก เดี๋ยวก็บ้านตะวันออก ออกจากที่นั่นไปวัดป่าสุคะโต <laughs> ไปถึงที่นั่นตี 4 ก็เจอเสียงเพลงดังลั่นสนั่นหวั่นไหวนะ จนถึงเช้ารุ่งนะ 7 โมง เสียงเพลงก็ยังดังกันอยู่ ก็ยังเล่นดนตรีร้องเพลงกันอยู่ เห็นเขามาที่วัดแต่เช้าเลยถามว่าจัดงานอะไรกัน เขาบอกว่างานทำบุญกระดูกว่างั้น ที่ทางศรีสะเกษก็เหมือนกัน เวลาทำบุญกระดูกก็ฉลอง เฉลิมฉลองกัน ตายก็ฉลอง ทำบุญกระดูกก็ฉลอง บวชก็ฉลองนะ แต่เวลาสึกไม่ฉลองหรอก เวลาเกิดก็ไม่ฉลอง <laughs> มีแต่ละฉลอง ฉลองวันตายกับวันเก็บกระดูก <laughs> ฉลองกระดูก แต่ทางเหนือเขาไม่ค่อยจะมีหรอกไอ้ที่ว่าเล่นดนตรีกันทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ย จนถึงเช้าอย่างเงี้ย ทางเหนือไม่มี ก็เลยอยู่ที่นี่เหมือนกับอยู่ในถ้ำมากลางคืนนะ เงียบ อากาศที่นี่หนาวเย็น วันนี้อุ่นขึ้นหน่อยหนึ่ง วันนี้ 17 องศานะ ตอนเช้ารุ่งวันรุ่งเช้า วันพรุ่งนี้ก็ 17 องศา วันที่มาที่แรกวันที่ 15 วันที่ 16 2 วันเนี่ยหนาวตอนเช้า 14 ถึง 15 องศา พระท่านเล่าว่าในช่วงเดือนธันวาที่ผ่านมาลงต่ำสุดถึง 4 องศา แทบจะกินข้าวไม่ได้แหละ4 องศานั่นนะมันหนาว มือออกผ้าแล้วก็เย็นยังกะอยู่ ยังกะจับน้ำแข็งแหละนะ คนกรุงเทพหรือคนภาคอื่นคงจะไม่มีโอกาสได้ผจญกับความเย็นขนาดนี้ แต่ทางเหนือเนี่ยนะโดยเฉพาะทางเชียงใหม่เชียงราย อากาศขนาดนี้ในช่วงฤดูหนาวถือว่าเป็นเรื่องปกติ อยู่ที่นี่ก็เย็นสบายดี สุขสบายดีอาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านที่นี่ก็ใจบุญสุนทานเหมือนกับคนทางอีสานเหมือนกัน ก็หมู่บ้าน มีอยู่ประมาณ200กว่าหลังคาเรือน ก็จัดเป็น10หมวด บิณฑบาต เปลี่ยนกันวันละหมวดวันนี้ไปหมวด1หมวด2หมวด3หมวด4ไปจนถึงหมวด10นะ หนทางใกล้ๆก็ยังแตกต่างกัน ชาวบ้านเขาจะรวมตัวกันอยู่ที่ใดที่หนึ่งส่วนมากก็จะที่ร้านค้าของแต่ละหมวด พระก็เดินไป รับบาตรจากที่นั่นปุ๊บก็กลับเลยไม่ต้องไปเดินไปที่อื่นอีกก็ชาวบ้านเขารวมตัวกัน ใส่บาตรเสร็จแล้วก็ยะถาสัพพีก็กลับ แล้วก็กลับถึงวัดก็จะมี โยมที่เขามาจัดอาหารถวายอยู่ประจำ2คนนะ บางคนเขาก็มีงานมีอะไร ที่จะมาทำบุญพิเศษ ใน วันพิเศษของตัวเองเช่นวันเกิดอะไรต่ออะไรเนี่ยนะก็มีเป็นบางวัน ก็ เหนื่อยนะ เหนื่อยเพราะ โรคประจำตัวอย่างหนึ่งเหนื่อยเพราะหายใจไม่ค่อยออกอย่างหนึ่ง สายตาก็ยังไม่ดีขึ้นเพียงแต่ว่ามันไม่คัน ฉันยาของอะไรอะ วีต้าดี ฉันเสร็จแล้วมันก็ดีอยู่ที่ว่าตาไม่มีอาการคันอาการแสบอาการเคืองอะไรแบบนี้ไม่มี แต่ว่าการมองเห็นยังไม่พัฒนา คงต้องใช้ระยะเวลาหน่อยหนึ่งนะ มันจะดีขึ้นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน สายตาด้านขวาซึ่งผ่าตัดมาแล้วนี่นะกลับแย่กว่าด้านซ้ายอีกนะ มันมีฝ้าอะไรไม่รู้สีดำๆนั้นมาบังอยู่ ก็ ยังไม่แน่ใจนะว่าแท้จริงแล้วเนี่ยนะมันเกิดจากเบาหวานขึ้นตา หรือว่าเกิดจาก อะไรอะเลนส์มันเคลื่อนที่หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเราก็ไม่กล้าไปหาหมอ เพราะว่าถ้าเราไปหาหมอ หมออายุรเวชก็ จะเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็บังคับให้เรากินยารักษาเบาหวานของเขา เป็นนโยบายการค้าของบริษัทฝรั่ง ร่วมกับสาธารณสุขไทย นะ เพื่อจะค้าขายยาเบาหวาน ให้ ทุกคนกิน คนไหนถ้าไปตรวจเลือดนะก็ มีน้ำตาลเกิน ที่เขากำหนดไว้นะเขาก็จะลงความเห็นว่าเบาหวานต้องกินยาใช่ไหม ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ซื้อยากินนะแต่สาธารณสุขเป็นคนจ่ายเงิน ซื้อยาของบริษัทยาฝรั่ง แล้วเขาก็ได้ค่าคอมมิชชั่น คนไทยเราทุกคนเนี่ยก็จะเป็น อะไรเครื่องมือในการหาเงินให้เขาคือต้องกินยาของเขา กินจนไตมันพัง กินจนมันเป็นเบาหวานที่ยั่งยืนไม่เป็นเบาหวานก็จำเป็นต้องเป็น เมื่อกินไปกินไปกินไปทุกวันทุกวันทุกวันมันก็ต้องเป็นเบาหวานที่ยั่งยืนทั้งๆที่ไม่น่าจะเป็น เพียงแต่ว่าเวลาเรากิน ของหวานบ่อยบ่อยๆน้ำตาลในเลือดมันก็ต้องสูงขึ้น ถ้าเราเลิกกินเดี๋ยวมันค่อยๆลดลงใช่ไหม เพราะว่าอาหารการกินของเราผักอะไรต่างๆพวกผักพวกอะไรต่างๆมันก็เป็นยาที่ลดน้ำตาลอยู่ในตัวเองนะ แต่ว่ากลไก การค้าของเขาเนี่ยนะ มันสามารถบีบ ให้ประชาชน ต้องกินยารักษาโรคเบาหวานของเขาอย่างต่อเนื่อง นะ เสร็จแล้วก็ได้ของแถม 1เป็นโรคไตวาย 2เป็นโรคเบาหวานที่ยั่งยืน 3ความดันสูง 4เป็นโรคหัวใจ 3เป็นโรคหลอดเลือด นะตีบตัน ล้วนแต่เกิดจากยาฝรั่งทั้งสิ้น ใครจะกิน ไปก็ตามสบายไม่ว่ากัน ชีวิตของใครของมันแต่ข้าพเจ้ารู้เช่นเห็นชาติ เข้าใจดีถึง ระบบ การค้าของฝรั่ง ที่ร่วมมือกับสาธารณสุขไทย นะ โอเค